การท่องเที่ยวเชิงเกษตร อืม พอพูดคำนี้หลายคนก็คงจะรู้สึกคุ้นๆกันใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการไปเดินเล่นในสวนสวยๆ ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติสีเขียวเลยก็ว่าได้ ที่กำลังจะเปลี่ยน โอ้โห พลิกโฉมวงการเกษตรกับท่องเที่ยวของไทย ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันสักนิดหนึ่งนะ พอได้ยินคำว่าทัวร์ฟาร์มหรือเที่ยวสวนเนี่ย ภาพแรกที่มันแวบเข้ามาในหัว มันคือภาพของอะไรกันครับ ผมว่านะ คนส่วนใหญ่น่าจะนึกถึงภาพการเดินเล่นชิลๆในสวนสวยๆ บรรยากาศดีๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด อะไรทำนองนั้นใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าภาพในหัวเป็นแบบนั้นแล้วก็ วันนี้อาจจะต้องลองคิดใหม่กันแล้วละครับ เพราะว่าโลกของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในยุคปัจจุบันเนี่ย โอ้โห มันไปไกลกว่านั้นเยอะ แล้วก็น่าตื่นเต้นกว่าที่เราคิดไว้มากเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่ามันไปไกลแค่ไหนเนี่ย เราต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจจุดเริ่มต้นกันก่อนว่า เอ๊ะแล้วอะไรล่ะที่มันเป็นตัวจุดประกายความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ขึ้นมา คำตอบมันซ่อนอยู่ในคำว่า วิกฤตและโอกาสของภาคเกษตรกรรมไทยนี่แหละครับ คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรไทยเราต้องเจอกับปัญหาเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินที่มันเสื่อมสภาพจากการใช้งานมานานมากๆ สภาพอากาศที่เดี๋ยวนี้คือคาดเดาอะไรไม่ได้เลย เทคโนโลยีที่อาจจะยังตามโลกไม่ค่อยทัน หรือแม้กระทั่งเรื่องความไม่มั่นคงของที่ดินทำกิน ปัญหาทั้งหมดนี้มันเลยทำให้การทำเกษตรแบบเดิมๆเนี่ยมันเสี่ยงสูงเกินไปแล้วครับ แต่เขาว่ากันว่าในทุกวิกฤตมันย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของทางออกที่เรียกว่า การท่องเที่ยวเชิงเกษตรในนิยามใหม่ ที่ต้องบอกเลยว่ามันทรงพลังกว่าเดิมมาก แล้วต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ไอเดียที่พูดกันเล่นๆนะครับ แต่มันคือของจริง เป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆ รู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ขึ้นทะเบียนกับทางการแล้ว มากกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก แห่งทั่วประเทศไทย แล้วตัวเลขนี้ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะ ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลยด้วยซ้ำ แล้วไอ้นิยามใหม่ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้สรุปแบบเข้าใจง่าย ๆ ที่สุดเลยนะ มันก็คือการท่องเที่ยวที่ไม่ได้แค่มาเที่ยว แต่เน้นให้คนได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของเกษตรกร ผ่านการลงมือทำจริง ๆ เพื่ออะไรนะหรอครับ ก็เพื่อสร้างรายได้ให้กับทั้งตัวเกษตรกรเอง แล้วก็ชุมชนรอบข้าง ไปพร้อม ๆ กับการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ดังนั้นหัวใจสำคัญของมันเลยไม่ใช่แค่ การมาดู แต่คือการได้ลงมือทำและการสร้างประสบการณ์ดีๆ ที่น่าจดจำร่วมกัน และนี่คือความสุดยอดของมันเลยครับ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรยุคใหม่เนี่ย มันไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะ แต่สามารถแตกแขนงออกไปได้ถึง แปด เทรนด์เลยทีเดียว ลองดูสิครับ มีตั้งแต่สาย art ที่มาทำเวิร์กช็อปปั้นดินจากดินในท้องถิ่น ไปจนถึงสาย business หรือสาย tech ที่มาเรียนรู้เรื่องการใช้ เอ ไอ ช่วยทำฟาร์ม หรืออาจจะเป็นสายชิลที่มานอน glamping หรูๆ กินอาหารแบบ farm to table แล้วก็ยังมีสายสุขภาพที่มาเข้าคอร์สโยคะดีท็อกซ์ท่ามกลางธรรมชาติ คือมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ได้แทบทุกกลุ่มจริง แต่นอกเหนือจากความหลากหลายแล้วเนี่ย อะไรที่ทำให้โมเดลธุรกิจนี้มันสุดยอดจริง ๆ คำตอบก็คือ มันเป็นสมการที่ทุกๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย เป็นผู้ชนะทั้งหมดเลยครับ มันคือสถานการณ์ที่เรียกว่า win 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 อย่างแท้จริงเลยนะ win ที่ หนึ่ง คือเกษตรกร ได้ช่องทางสร้างรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาแค่การขายผลผลิตอย่างเดียว win ที่ สอง คือนักท่องเที่ยว ก็ได้ประสบการณ์ที่มันพิเศษไม่เหมือนใคร ได้เรียนรู้แล้วก็มีความหมาย และ win ที่ สาม ก็คือชุมชนโดยรอบครับ ที่ได้เติบโตไปพร้อมๆ กันอย่างยั่งยืน ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและก็วัฒนธรรม ภาพนี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือถ้าเปรียบเทียบกันนะ จากเดิมที่การทำเกษตรแบบดั้งเดิมเนี่ย รายได้มาจากทางเดียว แล้วก็ต้องอิงกับราคาตลาดที่มันผันผวนตลอดเวลา ก็เปลี่ยนมาเป็นการสร้างรายได้จากหลาย ๆ ช่องทาง สามารถกำหนดคุณค่า และตั้งราคาได้ด้วยตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการได้เชื่อมต่อกับผู้บริโภคโดยตรง ได้เจอตัวจริงเสียงจริงเลย เอาละครับ พอเราเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรแล้วมันดีงามยังไง คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนที่ดินธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้กลายเป็นจุดหมายปลายทางหรือ destination ที่น่าสนใจขึ้นมาได้ยังไง จริง ๆ แล้วหัวใจของมันเรียบง่ายมากเลยนะ มีแค่ สาม ข้อเท่านั้นเองครับจำง่าย ๆ เลยคือ ต้องมีอะไรให้ชมหรือ see มีอะไรให้ทำหรือ do และสุดท้ายก็ต้องมีอะไรให้ซื้อกลับไปหรือ buy ถ้าทำสามอย่างนี้ได้ครบนะ โอ้โห ถือว่ามาถูกทางแล้วล่ะครับ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันสรุปภาพความฝันนี้ได้ดีมากๆเลยนะ เขาบอกว่าเหนื่อยลงทุนแค่ครั้งเดียว แต่ได้สินทรัพย์ที่มูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกวัน แถมยังได้ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติที่ใครๆก็ต้องอิจฉา โห นี่แหละครับ คือเป้าหมายสูงสุดของเส้นทางสายนี้เลย แล้วเคล็ดลับที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จล่ะ มีอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะ อย่างแรกคือการวางแผนออกแบบประสบการณ์ให้ดี ตั้งแต่เส้นทางเดินในฟาร์ม ไปจนถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องน่าสนใจ อย่างที่สองก็คือพวกสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครับ อันนี้สำคัญมากนะ อย่างห้องน้ำต้องสะอาด มีคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารักให้นั่งพัก และอย่างที่ สาม ก็คือเรื่องของคนและก็ความปลอดภัยที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเสมอ และทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า หรือนี่จะเป็นอนาคตบทใหม่ของการท่องเที่ยวไทยกันนะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากๆ ในตอนนี้ก็คือ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่กระแสที่มาแล้วก็ไปนะครับ แต่มันคือโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืน เป็นเครื่องมือชั้นดีในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และที่สำคัญคือเป็นสะพานที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับรากเหง้าของตัวเองอีกครั้ง และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะลองทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดตามกันดู ไม่ว่าจะเป็นที่ดินผืนเล็กๆหลังบ้าน หรือสวนเก่าแก่ของครอบครัว จริงๆ แล้วพื้นที่เหล่านั้นมันอาจจะมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ มากกว่าที่เราเคยคิดไว้แค่ไหนกันแน่นะครับ